นี่มันคือข้าวมันไก่ที่ขายรอบเย็น โอ้ พระเจ้า โอ้ my goodness มันมีน้ำซุปต้มยำด้วยให้เลือกนะครับ โอ้โห กินแล้วคล่องคอมากทีเดียว เพราะเขาคือข้าวมันไก่เบตงครับ อืม อยู่แถวอมรชัยห้าพระรามสองนะครับ โอ้โหเด็ดเวอร์
อ่ะจัดไปครับอ่ะร้านนี้คุณลูกก็ชอบกินโอ้
akira World Review
มาสั่งกันมาดูซิมีอะไรบ้างนี่
ข้าวมันไก่ มันจริงหรือเปล่า
น้องอา คิระเขารีวิวสักหน่อยนะครับ
This is a real chicken.
โอเค
Yes.
It's so yummy.
Y E S.
It's so yummy.
Y E Y E S.
Yes. What is this?
I don't know.
<laughs> It's a เครื่องใน <laughs> มันคือตับตับไตไส้พุง
Ah.
ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับภาษาอังกฤษ โอเค
Cuckoo.
ยูฮูกุ๊กกูคอกกระดูดันดูคอกกระดูดันดู